พระรัตนตรัยพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงสิงสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา สุนันตุโพนโตสักโกเยเทวาขอถ้วยเทพยดามาปกปักรักษา คุณสิบหกแผ่นฟ้าคุณสิบห้าแผ่นดินคุณพระอินทร์พระพรหมโยมานานาที คุณพระแม่ธรณีพระจตุทั้งสี่พระตถาลถา พระวิรุฬหาพระวิรูปขาพระกุเวลุลาชขออำนาจเดชา คุณบิดามารดา คุณครูบาราตีให้มากุมเหลี่ยมงำ ผู้ข้าลำบนเวทีอย่าได้มีแนวค่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกาให้มากุมหุ่มหอ ในวัน นี้ โอ ละนอ นวลนวล เอ๋ย สาธุสาจังวาสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมจอมไตอันประเสริฐคุณพระพุทธเลิศทำให้มากลุ่มเดียมงำพระธรรมจะประสังขังพร้อมพระไม่พระนำมาอยู่ปอสมองขาหาลำใบทุกกับประคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณทั้งหลายผู้มีฤทธิ์ให้ซอยมาปกป้องน้ำสมองของข้าปัญญาดีทวนทีพระจัตุโลกาบาลทางสีโทลานีอนาถนามนางหน่อยเมฆลาคุณละพระอินทร์แม่นอยู่ฟ้าอยู่ฟ้าให้สอดสอมองน้ำเมียนสิลำในหัวใดสิลำในหัวใดให้มลาไว้ปานมาเทวดาประพรมพรมพระอิศวรเซนซ้ำเซนซ้ำน้ำรักษาไปอีปองของกลุ่มกุสุยามอย่าให้โตขมาขาบยามว่าหาคนคุณครูบาอาจารย์สอนให้สุขพรนำอยู่นางมาสู่มาคำยามลำอย่าได้ห่างจะได้หาหาคนทางซอยสีให้ดีได้รังใจขอนั้นเด้อขอให้คุณออได้เห็นออได้สอดสอมองน้ำเหม็นสิลำในออใดสิลำในออใดให้มอนปัดบักตูมกิ่งหาหลักอิงหาหลักอะให้มองเห็นหนทางหนทางอยากหาข้างพอสิว่า บ่สิว่าอยากค้าค้างบ่สิว่าให้ลำดังขึ้นหน้าพอปันป่าลวงบนให้หูขาเพนเกียรติคนละลำเรียนเลียนไหลคู่ราตรีศรีวิไลผู้สั่งสอนความรู้นามาสู่มาคำมองน้ำถูกเมื่อถูกเมื่อพ้นเขาใส่ลำเรือระเบิดปืนพามางางากยาทงขอนั้นเธอขอให้ดีถือตรงขอนั้นเธอขอให้ดีถือตรงลำของปะลมไม่สมองนางโคบาบาไปใส่เก่งใส่เก่งลำแสดงถึงงานปฏิภาณอย่าได้ยนถึงบทก่อนกะให้ของทำนองนั้นเลือนไหลให้ผู้ข้าเม่นคิดไทยทุกอย่างเรียนมาอย่าให้ข้าบทก่อนอย่าให้ข้าบทก่อนไอ้มนไหลปานน้ำปานน้ำยามเขาถามเขาโซ่หอคดีสี่สองสี่สองให้มองเห็นของดอกจะมีของขาดคายนั่นดื้อให้คุณละโอเกกา คุณโอเคค่ะออกจากแผงดีไทยน้ำทางความขีดเรือนไหลไปของเม่นขอลองมุนกาคาถาสีกใสอย่านั้นเดืออย่านั้นเดืออย่าให้ต้องถือใจมาไก่เสือนคิงคอนั่นเดือขอให้คุณโอวิ่ง องวิ่งละปัดไปนี่ไก่ศัตรูมาทางใดให้แล่นไปทางนั้น ทางนั้นขอเชิญขันกูโอน้ำมาโยกมายอดสมองให้อะไรหลัง ไหลลังคุณนะโอมจังง่ายคนหอมหักใจให้ลุงลุมลงคุณละศักดิ์สิทธิ์อยู่ละตัวทรงคงขอบจักรวาลท่านได้ยินคำขานเรียกวานขานเอินเชิญนั่นเด็กก็เชิญไอ้มาของคุม ของคุมปกคุมหูหมอเชิญมาโยกมาโยกให้ผู้ขาเก่งกับปัญญาหล่นลืนคน สาธุอะเอาไปสำนีใบอ้อยย่อคู่เนาะเข้าสู่พิธี แล้วเราไปประวิตรเพชรลำสี
บางโลกกิเลสหนาสหายความโลภไหลได้ละเม็นนายน้อยไอ้น้อยความแต่บ่ฮบเมื่อเนียนนอนหวนเอ้ย บัดเธอเจ็บได้ละเม็นป่วยไข่ป่วยก็จะแล้วหูของธรรมคำภาษนาเด้อเม็นสั่งไว้ สั่งไว้เราบอกว่าสังขารสั่งลักกะลาสั่งลักกะลังอนิจจังเด้อละเม็นทุกขัง ทุกขะบะเที่ยงจิตจะนอนนิ่งอันความจริงเด้อละเม็นคนนั้น คนนั้นบ่พากันปักไปแก่ใจเด้อแม่นอยู่แล้วอยู่แล้วละมองกำเรื่องจริงเอกน้ำเด้อละแม่นว่าจริง บ่จริงเด้อละแม่นบ่เที่ยงบ่เที่ยงของจริงตั้งเที่ยงเฮาเที่ยงเด้อละแม่นบ่ได้ บ่ได้แล้วไปแต่บ่ขึ้นไปบ่กลับหลับบ่ฟื้นไปบ่กลับหลับบ่ฟื้นบ่ฟื้นบ่มีตื่นจากที่แม่นว่าเฮาสิเป็นอีเป็นนี่แม่นว่ามีทางเพิ่นที่เป็นคนเด้อละแม่นเฮานี่เฮานี่บ่มีอย่างจริงเด้มีความ